สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของผมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูไลน์อัพของ Nissan จากทั่วโลกว่าตอนนี้มีรุ่นอะไรน่าสนใจบ้าง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สำหรับใช้ในเมือง รถครอบครัวรถไฟฟ้า หรือแม้แต่รถสปอร์ต Nissan ก็มีครบเลยครับ เริ่มกันที่กลุ่มรถเก๋งกันก่อนนะครับ รุ่นแรกคือ Nissan Versa รถเล็กประหยัดน้ำมันเหมาะมากสำหรับคนที่เน้นความคุ้มค่า แล้วก็มี Nissan Sentra ที่ดีไซน์สวยขึ้นมากแถมยังให้ความรู้สึกพรีเมียมเกินราคา ต่อมาคือ Altima รถซีดานขนาดกลางขับดีนุ่มนวลและมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อให้เลือกด้วย ส่วนใครที่อยากได้ความแรงและความหรูหรา ก็ต้อง Maxima เลยครับเป็นรถเก๋งที่ให้ feel เหมือนขับรถสปอร์ตเลย ต่อไปเป็นสาย SUV ครับ เริ่มที่คิกขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการขับในเมืองมากมากแล้วก็มีโรกรุ่นยอดนิยมที่มีทั้งพื้นที่กว้างและเทคโนโลยีเพียบ ถ้าต้องการ SUV ที่มี สาม แถวก็น่าจะชอบ Pathfinder แต่ถ้าอยากได้รถใหญ่สุดๆ ก็ต้องเป็น Armada อย่าลืม Murano ด้วยครับดีไซน์เท่ขับสบายและยังเหมาะกับครอบครัวมากๆ สำหรับสายกระบะ Nissan ก็มีให้เลือกเหมือนกัน Frontier รุ่นใหม่ล่าสุดดีไซน์แข็งแรงพร้อมลุย ส่วน Triton คือกระบะตัวใหญ่ที่พร้อมใช้งานหนักจริงจัง พูดถึงเรื่องเทคโนโลยี Nissan เองก็ไม่น้อยหน้าใครในด้านรถยนต์ไฟฟ้า Leaf ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกของตลาด อี วี เลย และตอนนี้ก็มีรุ่นใหม่อย่าง Ariya รถ SUV ไฟฟ้าที่ล้ำมากทั้งดีไซน์สมรรถนะและระยะทางที่ขับได้ต่อการชาร์จ และแน่นอนเราต้องพูดถึงสาย Performance ด้วย GTR หรือที่หลายคนเรียกว่า Godzilla ยังคงเป็นตำนานของรถสปอร์ตที่เร็วแรงและเสียงเร้าใจ อีกคันที่กำลังมาแรงคือ Nissan Z รุ่นใหม่ล่าสุดหน้าตาคลาสสิกแต่ข้างในทันสมัย ขับสนุกและยังมีเกียร์ธรรมดาให้เลือกด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะมองหารถใช้งานประจำวัน รถครอบครัวรถไฟฟ้าหรือรถสปอร์ต Nissan ก็มีให้เลือกครบทุกความต้องการจริงๆ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่ารุ่นไหนที่คุณชอบ หรือถ้าใครขับ Nissan อยู่แล้วก็แชร์ประสบการณ์กันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขีดขีดขีด